และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเกตนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า คุณเกตนั้นเป็นพนักงาน อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ย่านสุขุมวิท แหมสุขุมวิทแม่งก็โคตรกว้างเลยนะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้ว ช่วงประมาณปีใหม่พอดี เพราะว่าในบริษัทนั้นได้จัดงาน จัดกิจกรรมที่เป็นลักษณะงานปีใหม่ ขอบคุณพนักงาน ซึ่งในตัวผมเองนั้นก็แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก จนเรื่องมันเกิดขึ้นจากการที่ในแผนกของผมนั้นจะต้องมีการจับ buddy ซึ่งการจับ buddy นั้นก็คือ เราจะมีการจับฉลากกันว่า ผมจะได้ชื่อใคร และถ้าเกิดได้ชื่อคนคนนั้น ผมจะต้องคอย take care เขา ซื้อขนมซื้ออะไรไว้ให้เขาบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว จนหลังจากที่ผ่านระยะเวลาไปได้2 สัปดาห์ เราถึงจะเริ่มเฉลยกัน ว่าใคร เป็น buddy ใครกันแน่ และหลังจากนั้นเราก็จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับเขา เรื่องมันเกิดตรงนี้นั่นแหละครับ เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าผมจับ buddy ได้เธอคนที่ผมแอบชอบไปอยู่ เธอชื่อเอครับ เอนั้นเป็นผู้หญิงที่สะสวย ผิวขาวผมยาว หน้าออกหมวยๆหน่อย ดูแล้วเป็นสาวที่น่าทนุถนอมอย่างมาก ซึ่งในแต่ละวันนั้นผมก็จะพยายามซื้อขนม ซื้อของอะไรต่างๆ แอบเอาไปให้เธอ โดยที่ให้เธอนั้นไม่รู้ว่าผมเป็น buddy ของเธอ ซึ่งในแต่ละวันนั้นผมก็จะได้ขนมจาก buddy ของผมเช่นกัน จนกระทั่งมันผ่านไปได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง อยู่ๆ ผมก็ได้ของจาก buddy ซึ่งมีความแปลกประหลาดอยู่ไม่ใช่น้อย สิ่งเหล่านั้นก็คือ ถุงยางอนามัยครับ ผมแอบประหลาดใจเล็กน้อย คงคิดว่าคงจะเป็นในเพื่อนสนิทของผมหลายๆคนแน่ๆ ที่อุตริอยากจะเอาถุงยางมาให้ผม ผมจึงไม่ได้ใส่ใจและไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เก็บเอาไว้ในล็อกเกอร์ ก็ไม่ได้คิดที่จะใช้กับใคร และในระหว่างนั้นผมก็แอบซื้อของเล่นซื้ออะไรที่มันเป็นขนมจุกจิก ไปให้กับเธอคนนั้น ซึ่งก็คือเอนั่นเอง คนที่ผมแอบชอบ เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงช่วงที่เราจะต้องเฉลยกันว่าใครเป็น buddy กันบ้าง และสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ เอนั้นเป็น buddy ของผมเองครับ ซึ่งผมก็เป็น buddy ของเธอเหมือนกัน ทำให้ผมนั้นฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ทำไมเอถึง ซื้อถุงยางมาให้ผม ผมประหลาดใจอย่างมาก แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะถามเธอ เธอได้แต่ยิ้มกุ้มกิ่มทำหน้าตาเขินๆ แล้วก็มอบของขวัญชิ้นใหญ่มาให้ผม ซึ่งในตอนนั้นเองผมก็ยังไม่เปิด แต่เพื่อนๆนั้นก็พยายามคะยั้นคะยอว่าให้เปิด แต่ผมนั้นก็ยังฝืนใจแข็งที่จะไม่เปิด จนกระทั่งผมได้นำกลับไปที่บ้าน ผมก็ได้พบกับกระดาษใบหนึ่ง ซึ่งก็เป็นลายมือของเอนั่นเอง ใจความสำคัญนั้นทำเอาผมนั้นแทบตกตะลึงและใจหายเลยทีเดียว เอนั้นมาบอกกับผมว่า เอนั้นชอบผมมากเลยครับ แล้วก็อยากจะได้ผมไปเป็นสามีเลยด้วยซ้ำ ทำเอาผมนั้นอึ้งไปเลย เพราะว่า หน้าตาสะสวยแบบนั้น หุ่นก็ดี ผิวขาวหมวยเลยทีเดียว เป็นสเปคของชายไทยหลายๆคน ทำไมถึงมาชอบผม ซึ่งในตอนนั้นผมก็นึกว่าเฮ้ย กูฝันแน่ๆ แต่แล้ว เรื่องมันก็เกิดขึ้น เมื่อพอผมถึงบ้านไปได้สักพักหนึ่งและได้เปิดจดหมายอ่าน อยู่ๆ ก็มีเบอร์แปลกๆนั้นโทรเข้ามาหาที่เบอร์โทรศัพท์ของผม ผมรีบรับ แล้วก็เป็นเสียงของเอนั่นเอง อยู่ๆ เอก็บอกว่า เกด ช่วยออกมาหาเราหน่อยได้ไหม เรารอ เกดอยู่ที่หน้าคอนโดของเกดแล้ว ทำเอาผมตกใจเลย เพราะว่าผมไม่เคยบอกใครด้วยซ้ำว่าคอนโดหรือที่พักของผมนั้นอยู่ที่ไหน ทำไมเอถึงรู้ได้ ผมรีบวิ่งลงไป โดยที่ไม่คิดว่าจะเป็นโจรหรืออะไรที่มันจะมาหลอกลวงผมเลยด้วยซ้ำ และสิ่งที่ผมพบเจอก็คือเป็นเกดจริงๆครับ เธอใส่สายเดี่ยว ทำให้ผมนั้นเห็นผิวขาว ผ่องออกมาจากตัวของเอเลยทีเดียว ผมจึงถามกับเอว่า เอมาทำไมหรอ มีธุระอะไรกับเราหรือเปล่า เอรีบวิ่งเข้ามา แล้วก็โน้มตัวมากอดผมทันที แล้วก็พูดว่าที่เอเขียนลงไปในจดหมายนั้น เอไม่ได้หลอกลวงนะ เอพูดจริงๆ แล้วเอก็เตรียมของมาให้เกดแล้วด้วย หวังว่าเกดคงจะได้ใช้กับเอนะ ในตอนนั้นเอลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง แล้วยื่นมือมาให้ผม แบมือออกมาดู ปรากฏว่าเป็นถุงยางครับ ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นตกใจอย่างมาก ว่าอะไรกันวะเนี่ย นี่กูฝันหรืออะไรวะเนี่ย แต่แล้วไม่นานนัก เอ๋ก็โน้มตัวเข้ามา แล้วก็ทำปากประกบกับปากของผมทันที ทำให้ผมนั้นรู้สึกเคลิ้มในทันที หลังจากนั้นอะไรอะไรก็เริ่มจะฉุดผมไม่อยู่แล้ว ผมจึงค่อยๆจับเธอ ขึ้นมาอุ้มแตง แล้วค่อยๆเดินไปที่บริเวณลิฟต์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดี เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่มืดค่ำแล้ว ก็ไม่ค่อยมีคนอะไรมากมาย เลยทำให้ในลิฟต์นั้นมีเพียงเราสองคน ในตอนนั้นเราทั้งสองคนไม่ลืมหูลืมตาอะไรทั้งนั้น ผมดูดเม็ดมะยมของเธอ ส่วนเธอนั้นก็ได้แต่ร้อง ร้องด้วยเสียงที่มีความสุขมากๆ หลังจากนั้นไม่นานลิฟต์ก็ได้เปิด ผมก็จับเธออุ้มแตงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รีบวิ่งไปที่ห้องของผม จากนั้นเปิดประตู สิ่งที่ไม่คาดคิดและทุกคนนึกเอาไว้มันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละครับ ผมและเธอนั้นบรรเลงเพลงรักกันอย่างเมามัน มีความสุขสุดๆไปเลย ผมไม่คิดเลยว่า ผมจะมีโอกาสได้เกิดขึ้น กับเธอในเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย มันช่างเป็นความสุขที่ดีเสียเหลือเกิน อุปกรณ์ที่เธอได้เตรียมมานั้น มีประมาณสัก 4-5 ชิ้น ผมใช้หมดเกลี้ยงเลยในคืนนั้น ต้องบอกเลยนะครับว่าเธอนั้นร้ายกาจเสียเหลือเกิน เล่นเอาซะผมนั้นหมดเรี่ยวหมดแรงเลย ผ่านไปได้ประมาณสัก3ชั่วโมง ผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ผมก็นึกว่าผมฝันไป แต่พอมองไปด้านข้างก็พบกับเอ๋ ที่ยังนอน กอดกับผมอยู่ ในตอนนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมนั้นมีความสุขเสียเหลือเกิน ไม่นึกเลยว่าการที่เราเล่นเกม เรื่องเล่นๆกลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ผมนั้นสมหวังในความรักไปได้ หลังจากนั้นเราทั้งสองคนก็ค่อยๆมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เด็ดดอกไม้กันบ้างในบางวัน บางสัปดาห์ที่มีโอกาส บางครั้งผมก็จะไปที่ห้องของเธอ บางครั้งเธอก็จะมาที่ห้องของผม ต้องบอกเลยครับว่าชีวิตนี้มีความสุขมากๆเลยในช่วงนี้ จนถึงนับตอนนี้ชีวิตของผมนั้นก็ยังคงดำเนินการไปแบบนี้อยู่ ยังคงแอบกินกันแบบเงียบๆ ไม่บอกคนในบริษัท แหม